Promise that you'll catch me.
โอเคก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Roblox ใน map Blox Fruits อีกเช่นเคยแล้วนะครับ เออ วันนี้ก็อยู่ใน map Blox Blox Fruits อีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวหมัดหมัดอะไรวะหมัดนางเงือกเออหมัดของจินเบนั่นเองนะครับเออผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวหมัดของจินเบหรือว่าหมัดเผ่ามนุษย์เงือกนั่นเอง เผ่าน้ำนั่นแหละ จินเบนั้นก็ปัจจุบันนี้จินเบคือใครเหรอ ปัจจุบันนี้ก็คือ เออก็ก็เป็นลูกเรือของลูฟี่นะปัจจุบันเนี้ย อดีตนั้น ส่วนอดีตนั้นผมก็จินเบนั้นก็เป็น เจ็ดเทพโจรสลัดนั่นเอง แล้วก็เป็น ลูกน้องของบิ๊กมัมด้วย ส่วนปัจจุบันนี้ก็เป็นลูกเรือของ ลูฟี่ผู้ที่จะได้เป็นราชาโจรสลัดนั่นเองนะอืม เก็บกล่องก่อน ช่วงนี้หิวเงินเออช่วงนี้หิวเงิน วันนี้ผมก็จะมารีวิวเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยไอ้ใกล้ มานะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันที่ skill หนึ่งกันเลย skill หนึ่งก็ใช้ mastery เจ็ดสิบนั่นเอง เออผมลืมบอกว่า ค่า mastery เต็มมันนะครับหกร้อยเลยนะค่า mastery เต็ม ส่วน skill ก็มีสาม skill มี skill Z skill X แล้วก็ skill C นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ถึงสามร้อยเลยเพิ่งถึงสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเอง
Yeah.
ส่วน skill หนึ่งก็ใช้ mastery เจ็ดสิบนะครับ skill Z นั่นเอง ใครที่จะเล่นผมบอกเลยว่า ใครที่จะเปิด วี พี ใช้หมัด ของจินเบเนี่ย มันดีนะครับ เปิด วี พี เนี่ยโคตรโกงแล้วโคตรดีเลยนะเออ มาเรามาดูเลย เดี๋ยวไปรับ quest ก่อน หิวเงิน นั่นแหละ เออ รับ quest เลย อันหนึ่งเลย ค่อยไปรับ quest อันอันสุดท้ายนะ เพราะว่าผมจะไปตีไอ้ฟามิงโก้อยู่ เพราะว่ายังไม่ได้ผ้าคลุมมันเลยเออ ผ้าคลุมเนี่ยมันหายากมากเลย เรามาดู skill หนึ่งเลยครับ ไม่พูดพากย์ทำเพลงไอ้ไก่ ทำเพลงนะเพลงอะไรวะ แล้ว skill หนึ่งก็ skill เจ็ดสิบไซ mastery เจ็ดสิบ skill Z นั่นเอง เป็น skill ต่อยนะครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะดูนะ ต่อยหัวเลย นี่ เฮ้ย ต่อยโคตรไกลครับท่านผู้ชม skill หนึ่ง เรามาดูกันใหม่ครับมันต่อยโคตรไกลเลยนะดูดิ นี่แบบต่อยแล้วก็พุ่งไปเลยครับ ท่านผู้ชมคงจะรู้ดีนะครับว่าท่านผู้ชมคงจะชินตาดีนะครับว่า skill เนี้ยจินเบใช้บ่อยมากเลย ต่อยลูฟี่ด้วยต่อยอะไรด้วยประมาณนี้เออ นี่ต่อยมันก็ damage เจ็ดร้อยเลยนะโคตรแรงเลย damage ตั้งเจ็ดร้อย ต่อยทีเนี่ยเลือดกระเด็นเลย อืมเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยจุดสิบห้านั่นเอง เรามาดู skill สองเลยครับ skill สองก็ไซมัตตี้หนึ่งร้อยเจ็ดสามสิบนั่นเอง skill X นะ skill X ก็เป็นการปล่อยน้ำไป แบบมีน้ำอ้อมตัวด้วย เอ้ยไม่ใช่ดิ มีน้ำหุ้มมือแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไปเลยนะครับ นี่ เรามาดูกันใหม่เลยครับ อืม เรามาดูกันใหม่เลย เยอะเอ้ย มีน้ำแบบ หุ้มหุ้มหุ้มมือไว้แล้วก็ปล่อยไปนะครับ แบบจะคุณจะ แบบยังไงอ่ะผมจะทำให้ดูนะครับว่า มันแบบปล่อยไปทางไหนก็ได้นะ skill นี้เออเรามาดูกันใหม่ นี่ปล่อยแบบนี้ก็ได้แบบโคตรสวยโคตรงามดูดิปล่อยแบบนี้ก็ได้นะ นี่มาดิใกล้ เรามาดูกันใหม่ครับ damage ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่วะ ไม่รู้ damage แต่มันแรงมากเลยนะนั่นแหละ มัน damage ประมาณน่าจะถึงพันมั้งหรือไง เรามาลองดูกันใหม่ครับท่านผู้ชม เรามาดู skill C กันเลย รับ quest ก่อน เพราะว่าช่วงนี้หิวเงินมากเลย นั่นไง ผมจะมาลองดู skill X เลยนะครับ มันปล่อยแบบไปไหนก็ได้นะ ดูนะ นี่ดูดิ เป็นกระสุนน้ำอะไรประมาณนั้น น่าจะเป็นกระสุนน้ำแหละอืม เปิดฮาคิก็ได้นะครับท่านผู้ชมแบบเปิดฮาคิแบบอ้อมมือก็เป็นแบบประมาณนี้ ถ้าเปิดฮาคิผมรู้สึกว่ามันจะตีแรงขึ้นนะ นั่นไง ต่อยได้ด้วยนะครับ skill นี้ต่อยได้ด้วย ฟาร์มดีนะครับ skill นี้เปิด บี พี ก็ดีฟาร์มดีก็ดีนะครับ อย่า อืม เรามาดู skill C กันเลยครับ skill C นั้นก็เป็น skill สุดท้ายแล้ว เป็น skill ไซมัตตี้สองร้อยห้าสิบนั่นเอง เรามาจะเราจะมาทำการปล่อยกันเลยครับ ยอด ตุ่ม เฮ้ย damage เท่าไหร่วะ ประมาณพันพันมั้ง ใช่เปล่า ไม่รู้ไม่เห็น แล้วเราไปรับ quest ฟามิงโก้แล้วก็ไปตีฟามิงโก้เลย ไปตีหัวหน้าบอส พอดีเราจะมาดู skill C นะครับ skill C เนี่ยก็เป็น skill สุดท้ายนะครับ skill C ไซมาเตอรี่สองร้อยห้าสิบนั่นเอง เป็น skill ที่ไกลมากๆเลย ไกลโคตรๆเลยนะ มาดูใหม่ ต่อยหัว ดูท่าก็รู้แล้วมันเท่มากเลยดูดิ แบบกำปั้นหนึ่งแล้วก็ต่อยหัวอะไรมาเนี้ย นี่พันสองนะครับ damage พันสองนั่นเอง แรงจริง เย่ ถ้าใช้รวมๆกันหรอมันก็จะโหดนะถ้าใช้รวมๆกัน เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูครับท่านผู้ชม ไอไฟมันโก้ไก่ต่อยไม่โดนหรอก มาตีก็ไม่โดนหรอกไอ้ไก่ นี่ นี่มาดิมาดิ หลีกหลบหลีกหลบมาดิจุกครับจุกสกิปสเต็ปจุกสเต็ปจุกสเต็ปจุก นี่มาดิ มาดิ มาดี ไม่เป็นไรเลือดเยอะ สมซื่อมาจินจินเบจริงๆเลยเพราะว่า ในละครในหนังการ์ตูนนั่นจินเบนั้นก็ถึกสมควรเลย แบบโคตรๆถึกเลยแหละเออเจอต่อยไม่เป็นไร เจอค่ะอิยุต่อยไม่เป็นไร มาครับผมจะมาบอกที่ซื้อนั่นกันเลย ที่จุดซื้อนะจุดซื้อมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยเผื่อน้องๆถามว่าพี่ครับจุดซื้ออยู่ตรงไหนเออผมจะมาบอกเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้นบินออกจากนี้เลยนะ แล้วก็บินไปทางเนี้ย ตรงไปตรงนี้เลยครับตรงไปเลย อย่ามาให้น้องๆมามาถึงมาอยู่เกาะนี้เลยนะครับ มาอยู่เกาะน้ำแข็งอะไรก็ได้นะให้บีบินมาตรงนี้เลย นั่นเห็นแบบเป็นเกาะนั่นนะ ถ้าดูในแผนแผนที่ของเกาะแล้วมันจะไม่เห็นนะครับถ้าดูในแผนที่เนี่ย เพราะว่ามันไม่บอกจุดสัญลักษณ์อะไรเลย เราต้องมาดูตรงนี้อย่างเดียวนะ หาเอาเองนั่นแหละเออ พูดตรงๆมึงต้องหาเอาเองแหละเออ ให้ท่านผู้ชมนั้นลงตรงนั้นเลยนะครับตรงรูนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะเผื่อใครที่ลงไม่เป็น เดี๋ยวลงน้ำไปตายเนี่ยเออจบเลยนะเนี่ยหาใหม่เนี่ยก็เสียเวลาน้องๆอีก ลงไปเลย ตรงนี้เลยนะครับเออ นี่มันก็จะวาร์ปมาตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือโลกโลกอะไรวะเขาเรียกว่าโลกอะไร โลกปลานั่นเองมันคือโลกปลานั่นแหละ เกาะเขาเรียกว่าเกาะปลาใช่เปล่าหรือเกาะน้ำเกาะมนุษย์เออเขาเรียกว่าเกาะมนุษย์เงือกนะครับ อันนี้อันนั้นคือ และส่วนนี้มันคือเกาะมนุษย์เฉยๆอันนี้คือเกาะมนุษย์เฉยๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเกาะมนุษย์เงือกนั่นเอง ให้ท่านผู้ชมเดินมาตรงนี้เลย เดินมาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาจากตรงนั้นนะครับแล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลย วิ่งมาเลยนะวิ่งมาเลย วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ อืม แล้วก็วิ่งเข้าแจตรงนั้นเลยนะครับวิ่งเข้าแจตรงนั้นเลย แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าไปตรงนี้เลย ตรงนี้เข้าไม่ได้นะตรงนี้เข้าไม่ได้เลย ตรงนี้เข้าไม่ได้ ให้ท่านผู้ชมวิ่งเข้าตรงนี้อย่างเดียวเออมันเข้ามาแบบนี้เลย แล้วก็วิ่งเข้าหาจินเบเลยครับ ส่วนนี้ก็คือรูปจินเบนั่นเองวิ่งเข้าหามาเลย กดหนึ่ง แล้วก็กดหนึ่ง แล้วมันก็บอกว่าให้เอาเงินสองหมื่นห้า มาทำการซื้อหมัดจินเบนั่นเอง นั่นแหละ ผมมีเลยแล้วนะมันเลยไม่ขึ้นเงินให้เออผมซื้อแล้ว มันให้ฟรีนะเออ คนที่ซื้อไปแล้วมันก็ให้ฟรีนะครับแบบมันจะ เวลาคนมาเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะให้ฟรีเลย ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะอืม
One hour later.
โอเคนะครับสำหรับทำการรีวิวหมัดชินวีก็จบเพียงเป็นเท่านี้แล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปและบ๊ายบาย ไอ้ไก่